เก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Titan เก้าอี้นวดไฟฟ้าเกรดพรีเมียม ในราคาที่จับต้องได้ ช่วยให้ผ่อนคลาย ลดอาการปวดเมื่อย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เก้าอี้ที่แสนสะดวกสบาย ครบทุกฟังก์ชัน ช่วยให้คุณนอนหลับพักผ่อนสบาย มีพนักพิงที่เหมาะสมกับทุกสรีระของร่างกาย มีแผ่นหนุนหัว Pillow Pad สามารถปรับความหนาได้ 2 ระดับ สามารถปรับเอนนอนได้มากถึง 165 องศา ช่วยลดแรงกดทับของร่างกาย มาพร้อมลูกกลิ้งนวด 4 ลูก และแอร์แบ็กถุงนวดลม 15 ถุง ทำให้สามารถนวดตามจุดต่างๆของร่างกาย ทั้งสะโพก น่อง เท้า หลัง ก้น และส่วนอื่นๆ อีกทั้งยังนวดหลังได้ทั้งแผ่นหลัง ช่วยให้กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เหมาะสำหรับการนวดเพื่อผ่อนคลายและลดความเครียด และช่วยให้อาการปวดเมื่อยจากการทำงานลดลง
พอดีว่าวันนั้นไปเดินห้างอะค่ะบังเอิญไปเห็นบูธเก้าอี้นวดไฟฟ้าโดยปกติอะค่ะติ๊กเป็นคนที่ชอบไปร้านนวดอยู่แล้วทุกอาทิตย์อะค่ะก็เลยมีความคิดว่าอยากจะได้เก้าอี้นวดสักตัวหนึ่งอะค่ะไปไว้ที่บ้านเพื่อจะได้ไม่ต้องไปร้านนวดอีกอะค่ะ รู้สึกสบายมากๆและผ่อนคลายซึ่งเก้าอี้นวดอะค่ะมันสามารถนวดได้ทุกจุดของร่างกายเราได้จริงๆเหมือนมีหมอนวดมานวดให้เลยค่ะ ด้วยระบบควบคุมการทำงานของเขาอะค่ะมันง่ายนิดเดียวก็เพียงแค่รีโมตตัวเดียวอะค่ะและที่สำคัญมีการตั้งเวลานวดอะค่ะได้ประมาณ15นาทีและมีโปรแกรมให้เลือกหลากหลายรู้สึกคุ้มค่าจริงๆเพราะเก้าอี้ตัวเดียวนี่ใช้กันทั้งบ้านเลยค่ะ
ดีมากเลยครับ เพราะว่ามีระบบการนวดที่หลากหลายทำให้ผมสบายตัว คุณพ่อที่บ้านเองท่านก็ใช้ครับ จนท่านไม่อยากลุกไปไหนเลยนะครับ เพราะว่ามันสบายตัว
ตอนแรกผมเองก็ลังเลที่จะใช้ ยังดุลูกเลยครับว่าไปซื้อมาทำไม เพราะปกติผมก็เป็นคนที่ชอบออกไปนวดข้างนอกเป็นประจำ แต่พอได้มาลองเก้าอี้นวดตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่าเขานวดได้ครบถ้วนจริงๆครับ ทั้งเท้าสะโพกน่อง หรือว่าหลัง ก็ทำให้รู้สึกสบาย แถมใช้งานก็ง่าย รูปทรงก็เท่ ทำให้ตอนนี้แทบไม่ได้ออกไปร้านนวดเลยแหละครับ เป็นเพราะเก้าอี้นวดตัวนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกคุ้มค่าจริงๆครับ
เก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Titan เก้าอี้นวดที่มีโปรแกรมการนวดหลายรูปแบบ ที่จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้ทุกเวลา ควบคุมการทำงานได้ง่าย ด้วยรีโมทคอนโทรลที่สามารถตั้งเวลาการนวดสูงสุด 15 นาที และมีโปรแกรมให้นวดมากมาย ทั้งโปรแกรมอัตโนมัติ 3 โปรแกรม และโปรแกรมที่กำหนดเองถึง 5 รูปแบบ เบาะที่นั่ง หนานุ่ม ใช้นั่งหรือปรับเอียงนอนพักผ่อนได้สบายๆ สัมผัสการนวดที่ครบครัน ไปกับเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester รุ่น Titan สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 255 3000 Facebook Fanpage Rester เก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester และ Line @LesterChair